สวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ พระที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ผมเพิ่งซื้อได้ <laughs> เพิ่งซื้อได้นะครับ เอาเป็นว่า มีพระที่ผมชอบมากอยู่ที่แบบจะเรียกว่าชอบมากมันก็จริงว่าชอบหมดอะแต่เป็นพระที่หายากมากตั้งแต่ศึกษาพระมาเนี่ยคือผมเคยเห็น ไม่เคยได้ครอบครองเลยแต่ว่าเคยเห็นพวกเพื่อนๆพี่ๆที่เขาศึกษามาก่อนอะเขาแขวนเขาใช้อยู่นะครับ แล้วจนวันเนี้ยเพิ่งได้พระนี้มาตั้งนานนะตั้งแต่สมัย10กว่าอายุ10กว่าด้วยซ้ำตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะเห็นมีเพื่อนพี่ๆอ่ะพี่ๆรุ่นที่เขาศึกษาพี่ๆเขาแขวนเขาเลี่ยมทองแขวนใช้อ่ะเราก็รู้อยู่นะก็คือพระพุทธชินราชนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นทีแรกว่าจะทำเรื่องหลวงพ่อเงินนะนี่ผมเพิ่งซื้อขี้ตามา2องค์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมรีวิวให้ดู ขี้ตา2องค์นี้ ถึงผิวไม่ดำแต่คุณรู้ไหมผมได้มาคือไม่ซื้อไม่ได้คือมันหายากผิวที่เป็นผิวน้ำทอง เข้าใจคำว่าผิวน้ำทองไหม นี่องค์นี้ผิวน้ำทององค์นี้ผิวน้ำทอง คือผิวน้ำทองอ่ะเขาจะไม่ดำ เขาจะไม่ดำเหมือนผิวพวกนี้เนี่ยพวกเนี้ย เขาจะดำแต่พระที่เป็นผิวน้ำทองเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยผิวน้ำทองนี่ก็ผิวน้ำทองซึ่งวัดขวางก็มีผิวน้ำทองนะครับเนี่ยนี่คือผิวน้ำทองเหมือนกัน คือมันหายากมากเนี่ยผิวน้ำทองเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเอามาแบ่งในสุขสะดวกนะก็คือใครหาแขวนอยู่องค์นี้สวยมากองค์นี้สวยคือไม่สึกเลยหูตาจมูกติดหมดเลยจริงๆสวยทั้งคู่เลย สวยมากเนี่ยแต่งด้วยแต่งจีวรแต่งอะไรอ่ะสวยนะครับแต่แค่ว่าเป็นผิวน้ำทองนี่ผมบอกอ่ะอาจจะไม่ได้ดำแต่ว่าหายากผิวน้ำทอง ก้นไม่ต่อโค้ดนะครับอันเนี้ยวัดขวางไอ้ที่ต่อโค้ดอะที่ผมถามส่วนใหญ่อะเขาบอกว่าที่ต่อโค้ดส่วนใหญ่เป็นวัดไทยน้ำนะครับตามนั้นโอเคอันนี้เดี๋ยวขอยกยอดเป็นสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรีวิวให้ดู วันนี้ นี่อันนี้องค์หนึ่งได้มาเหมือนกันเป็นพระชัยวัฒน์นะครับ ดูอย่างนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าที่ไหน ยังไม่เอาให้ดูหรอก <laughs> วันนี้มาดูนี่ก่อน พระพุทธชินราชหลวงโยธี ปี 2493 หรืออย่างจะเรียกว่าพระพุทธชินราชสงครามเกาหลีก็ได้ พระพุทธชินราช ตามชื่อเลยครับพระพุทธชินราชชุดนี้ หลวงพรหมโยธีหลวงพรหมโยธีเป็นใครหลวงพรหมโยธีจริงๆท่านชื่อมังกร ผลโยธี เอาว่าท่านจะเราจะจำท่านได้ก็อยู่ที่ว่าหนึ่งเลยท่านเคย รู้สึกว่าท่านเคยขึ้นไปถึงระดับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการวะ น่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สมัย ประมาณช่วงประมาณ 2400 2490 กว่าๆนี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าท่านจะเป็นคนที่คิดค้นเรื่องเกี่ยวกับน้ำหอมนะครับ ในประเทศไทยนะเท่าที่ผมจำความได้นะ เอาว่าเรื่องนั้นอ่ะคุณลองไปค้นคว้าเพิ่มแล้วกันนะครับ ก็คือประมาณนั้น ท่านจำไว้นะครับท่านชื่อหลวงพรหมโยธี คิดดูดิยังใช้คำว่าหลวงอยู่เลย ซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่มีแล้วหลวง นึกออกไหมครับ หรืออย่างท่านชื่อว่ามังกรผลโยธีผลโยธีประมาณนั้น ท่านเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ท่านเป็นผู้จัดสร้างพระพุทธชินราช ชุดนี้ พระพุทธชินราชชุดนี้เท่าที่ผมเคยเห็นเคยได้ศึกษามานะ ก็จะมีลักษณะเป็นเนื้อทองผสม มีเนื้อเงินด้วย แล้วก็มีเนื้อทองคำด้วย แล้วเท่าที่ทราบ ไม่แน่ใจว่าในพิธีเดียวกันในวาระเดียวกันรู้สึกจะมีพวกเนื้อผงด้วย เช่นเนื้อผงใบลาน แล้วก็มีพระบูชาด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องนี้ พระชุดนี้ จัดสร้างที่วัดสุทัศน์ โดยนำชนวนมวลสาร เก่าของเจ้าคุณศรีสนแล้วก็ ของพระสุทัศน์นะครับ น่าจะรวบรวมมาตั้งแต่สมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับจนมาถึงเจ้าคุณศรีสนดำเนินการจัดสร้างโดยเจ้าคุณศรีสนแห่งวัดสุทัศน์นะครับ และได้นำชนวนมวลสาร นอกจากชนวนเก่าของวัดสุทัศน์แล้วต่างๆแล้ว ยังรวมชนวนมวลสารจากพิธี พระพุทธชินราชอินโดจีน 2485 เอามาร่วมด้วยก็คือชนวนเก่า พระพุทธชินราชอินโดจีนเนี่ยอย่างที่เราทราบนะ พระพุทธชินราชอินโดจีนเนี่ยเป็นพระที่แจกในช่วงประมาณสงคราม โลกครั้งที่สองหรือว่าสงครามอินโดจีนนะครับ ตามชื่อนะ มีรวมเกจิคณาจารย์ในยุคนั้นนะยุคสงครามโลกอ่ะยุค รวมทั้งชนวนรวมทั้งแผ่นทองแผ่นโลหะสารพัดสารเพที่เยอะมากสุดยอด คิดว่าเป็นพระพุทธชินราชที่แบบสุดยอดที่สุดในประเทศละ ที่ใครก็แล้วแต่จะรุ่นเก่ารุ่นใหม่ต้องรู้จักนะครับ นี่ผมก็มีนี่พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ ก็คือเอาชนวนมวลสารนะครับ มารวบรวมแล้วก็มาจัดสร้างเป็น พระพุทธชินราชกรมหลวงโยธีนะครับ จัดสร้างที่วัดสุทัศน์เจ้าคุณศรีสนเป็นผู้ดำเนินการใช้สูตรแบบวัดสุทัศน์เต็มสูตรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาก็คือเป็นเนื้อหาแบบวัดสุทัศน์ รู้สึกว่าที่ตอนที่จัดสร้างวัดสุทัศน์เนี่ยก็ได้มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกที่วัดสุทัศน์ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ ปี 2493 นะครับ ได้นำเอามาพุทธาภิเษกที่วัดใหญ่ ก็คือวัดพระพุทธชินราชอะหรือว่าวัดใหญ่ใช่โอ้โหพูดแล้วขนลุกเลยเฮ้ย ขนลุกสู้เลย ก็คือเอามาอธิษฐานจิตอีกที่นี่นะครับวัดใหญ่ชัยมงคลที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ รวมเกจิคณาจารย์ในช่วงยุคสงครามนะครับ ก็คือจะมีหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่ออะไรอีกก็ไม่รู้อะรวมๆแล้วได้108รูปอะก็คือสุดยอดแหละครับเป็นสุดยอดเกจิคณาจารย์แห่งยุคนั้นนะครับก็คือช่วงยุคนั้นแหละครับก็คือเหมือนกันพูดง่ายๆว่า มวลสารเดิมของอินโดจีนนะครับแล้วก็มวลสารเดิมของวัดสุทัศน์อยู่แล้วก็คือมันรวมแบบ double นะครับแล้วก็เสกซ้ำลงไปอีกอะคิดดูดิสุดยอดไหม นะครับแล้วรู้สึกพระชุดนี้นะครับ จะถูกนำแจกให้ ทหารที่ไปรบที่สงครามเกาหลีนะครับจำนวน 10,000กว่าคนหรือแสนกว่าคนวะ12,000 คนหรือว่า120,000 คนนี่แหละจำไม่ได้เอาว่าประมาณนั้นอ่ะ นำแจกนะครับแล้วก็จัดสร้างที่วัดสุทัศน์เองก็จัดสร้างนะครับที่ว่าเป็นพระพุทธชินราชที่เป็นแบบซีกเดียวอะหลังเรียบแล้วก็ด้านหลังเขาจะต่อโค้ด นั่นแหละ แจกไปพร้อมกับตอนนั้นนะครับสงครามเกาหลีแจกไปพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธชินราชชุดนี้เป็นพระพุทธชินราชที่ มีประสบการณ์ จะคิดว่าไม่แพ้กับสงครามอินโดจีนเลยนะครับไม่แพ้กับพระพุทธชินราชอินโดจีนเลยก็คือ double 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 นะครับพระพุทธชินราชของหลวงโยธีเนี่ย เป็นพระพุทธชินราชที่ ราคาไม่สูงนะไม่สูงเท่าอินโดจีน คืออินโดจีนนะปัจจุบันนี้นะถ้าแบบไม่มีโค้ด คือมันจะแบ่งเป็นสามประเภทอินโดจีนนะถ้าแบบมีพระแท้แต่ต่อโค้ดเก๊มีด้วยนะพระแท้ต่อโค้ดเก๊พวกนี้จะไม่ค่อยแพงพวกนั้นจะหลักพันก็ซื้อได้ละหลักพันหลักพันปลายปลายหลักพันปลายปลายหน่อยซื้อได้ พวกที่เป็นพระแท้แต่ต่อโค้ดเก๊แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นพระแท้ไม่ต่อโค้ด อันเนี้ยจะราคาหลักหมื่นต้นๆนะครับแล้วก็มีเป็นพระแท้ต่อโค้ดแท้ทุกอย่างแท้ ก็คือราคานี่ก็แล้วแต่เล่นเลยก็คือตั้งแต่หลักพันจนขึ้นไปถึงเป็นหลักแสนๆนะครับชินไล่โดจีนะก็คืออยู่ประมาณนี้แต่พระกลุ่มหลวงโยธีเนี่ย จะอยู่ประมาณหลักพันกลางๆพันกลางๆขึ้นไปเข้าใจคำว่าพันกลางใช่ไหมไม่ใช่พันต้นพันกลางๆขึ้นไป พระไม่แพงพระดี เป็นที่เล่นในวงการสากลนิยมหรือว่าอนุรักษ์นิยมทุกคนจะรู้ดีแต่ หาไม่ได้ง่ายๆไม่ค่อยเจอ จะเรียกว่านานอ่ะเข้าใจคำว่านานไหมนานเสียงสูงอ่ะนาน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 จะเจอนะครับจะเจอสักทีนะอันนี้มาดูลักษณะที่พบใหญ่ๆนะครับก็เป็นพระพุทธชินราชองค์ไม่ใหญ่ องค์ไม่ใหญ่นี่ผมมี2องค์นะครับ แล้วถ้ามาเทียบกับพระพุทธชินราชอินโดจีนอันนี้เป็นพิมพ์ต้อช้าง พิมพ์ต้อเล็บช้างถ้าเราเทียบด้วยขนาดแล้วอ่ะก็คือ จะเรียกว่าไงนะ หนึ่งในสามอะ1 ใน 3ส่วนเลยล่ะ1 ใน 3ส่วนของชินราชโยจีนะครับเป็นพระแม่พิมพ์ประกบนี่เป็นแบบแม่พิมพ์ประกบนะครับ นี่เหมือนกับชินราชโยจีเลยนะครับ แต่องค์จะเล็กกว่าองค์จะเล็กกระทัดรัดกว่า ที่พบส่วนใหญ่นะ เนื้อเงินผมก็ไม่เคยเห็นเนื้อทองผมก็ไม่เคยเห็นทองคำแต่มีผมรู้ว่ามีนะครับ ที่พบเห็นส่วนใหญ่จะมีอยู่3ลักษณะก็คือจะเป็นพระพุทธชินราช ก้นไม่ตอกโค้ดก็คือองค์นี้นะครับแล้วก็จะเป็นพระพุทธชินราชที่มีการตอกโค้ด โค้ดก็จะเป็นอกเราเหมือนกับพระพุทธชินราชโยจีนเลยนะครับแต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่อาจจะตอกแบบแผ่วๆอ่ะ เหมือนแบบตอกไม่ค่อยติดอ่ะที่จะเจอนะแต่ส่วนใหญ่ที่จะเจอจะเจอแบบไม่ตอกโค้ดเสียมากนะครับแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งที่หายากที่สุดเจอน้อยที่สุดก็คือ นี่ หล่อโค้ดในตัว นะครับ อ่ะ อันนี้ผมเล่าให้หมดแล้วอันนี้มาดูมาชมกันการพิจารณาไม่ยากเลย แต่มีเก๊นะแปลกกันนะพระไม่แพงอยู่พันกลางๆแต่พันกลางๆมันก็สมควรเก๊อยู่แล้วนะมันก็คงควรเก๊มีเก๊นะครับในท้องตลาด จริงๆพระแท้ดูไม่ยากเลยดูง่ายมากดูง่ายง่าย basic พระหล่อเลยแล้วก็ถ้าใครเคยเห็นพระวัดสุทัศน์เนี่ยจะเข้าใจเลยคือพระที่ทำเก๊มาเนื้อหามันจะไม่เหมือนนะครับ พระหล่อวัดสุทัศน์ก็คือเหมือนชีราโยจีนน่ะก็คือเนื้อหาเขาจะ ออกไปเขียวๆหน่อย แล้วก็บางองค์ที่เป็นผิวน้ำทองอ่ะมันก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งถ้าผิวน้ำทองมันก็จะไม่ค่อยดำ ก็จะอย่างเงี้ย เนี่ยผิวน้ำทอง นะครับแต่ถ้า แบบเก็บอะไรไม่ดีก็จะดำก็จะมีความเก่าหรือมันจะมีลักษณะแบบผิวหิ้งฝุ่นหิ้งอะไรต่างๆเงี้ยนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวผมให้ชมคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะอยากให้เห็นใครเจอก็เก็บไว้ครับโคตรน่าใช้เลย เนี่ยผมจะซื้อมาให้มาเลี่ยมให้ลูกชายแขวนนะครับพระเวลาได้มานะพระเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะเกิดมานะถ้าองค์ไหนไม่สึกนะอย่างองค์เนี้ยสององค์เนี้ยสององค์นี้เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เลยหรือองค์เนี้ยอาจจะผ่านการใช้มาเล็กน้อยนะครับ เท่าที่ผมเห็นเลยนะพระจะมีความคมชัดแต่ในเรื่องของความวิจิตรความสวยงามอาจจะพิมพ์ทรงอาจจะสู้ทีนราชโดจีนไม่ได้แต่พระเนี่ยมีแม่พิมพ์อยู่เนี่ยแหละหน้านี้แหละมีแค่หน้านี้พิมพ์นี้พิมพ์เดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือจะเป็นพระที่แบบ มีหน้ามีตาแบบคลาสสิกอะแต่ว่าที่แน่ๆจมูกโด่งทุกองค์นะ เดี๋ยวแป๊บนึง เป็นพระที่จมูกโด่งอ่ะจมูกตาโด่งเม็ดพระศกอะไรต่ออะไรชัดนะครับเนี่ยหน้าตาจะชัดเจนเห็นไหม เนี่ยมีหูมีตามีจมูกอ่ะมีเม็ดพระศกอะไรเงี้ยเห็นไหมครับมีกล่งมีเกศคือคมชัดเลยอ่ะเป็นแม่พิมพ์ที่ คมชัดและเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับบางองค์อาจจะหล่อเป็นมะละก็มีนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าสวยๆจะเป็นแบบนี้นะครับ จมูกอาจจะบี้มั่งเป็นเรื่องปกติเพราะบางทีวางกระแทกวางอะไรต่างๆเนี้ย นึกออกไหมครับ ความสวยความคมชัดเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีความคมชัดมีความสวยงามในแม่พิมพ์อ่ะชัดเจนมากชัดลึก นะครับเนี่ยสร้อยสังวานเนี่ย เห็นปะ จะเป็นเม็ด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 เลยแขนเขินจะล่ำสวยนะครับเนี่ยชัดเจน สององค์นี้คือจัดว่าองค์ที่เป็นองค์ที่สวยมากๆนะสวยมากๆนะครับเห็นไหม แข้งขาจะคมชัดมีมิติคือลักษณะพระแท้ครับ ฐานจะเป็นแบบเม็ดบัวเงี้ยชัดๆนะครับ ดูด้านหลังนี่ด้านหลังก็เหมือนกันองค์สวยๆเนี่ยเม็ดพระศกด้านหลังก็ตั้งๆชัดๆเหมือนกันนะสวยนี่ขอบ เห็นไหมซุ้ม องค์นี้ตรงแขนเนี่ย มันเป็นรอยลักษณะแบบหล่อไม่ติดนะครับหล่อไม่ติดนะเป็นรอยเครื่องมือปาดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ แต่ถ้าองค์ที่ติดเนี่ยนะเนี่ยชายพวกสังคติอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะชัดเจนเลยนะแขนเขินล่ำลึก นะครับฐานบัวก็เหมือนกันแต่ที่ผมเห็นบางองค์นะมันจะมีรอยบางอย่างก็คือถ้าองค์ไหนที่มันมีเม็ดขูดอะเม็ดเกินอะเม็ดใหญ่ๆอะเขาจะมีรอยเอาการตกแต่งโดยการเอาเครื่องมือไปตอกไปกระแทกด้วยนะผมเคยเห็นด้วยนะ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างเป็นแบบแม่พิมพ์ประกบนะครับนี่แม่พิมพ์ประกบเราจะเห็นร่องรอยการประกบนะครับ นี่ เห็นไหม จากประสบการณ์ผมนะ พระกลุ่มเนี่ยหลวงพรหมโยธีเนี่ย ผมเห็นมาก็ อาจจะไม่ได้มากอะอาจจะอยู่ประมาณสัก ระดับ 4-5 องค์นี่แหละที่ผมเห็นมาผมไม่เคยเห็นองค์ไหนที่เขามีการตกแต่งตะไบตรงบริเวณด้านข้างเลยนะ เนี่ย คือถ้าจะมีก็มีน้อยอะแต่ส่วนใหญ่เอาว่าให้ดูส่วนใหญ่ละกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นพระที่ประกบได้ดีอะคือเขาจะมีแบบร่องรอยการตกแต่งเทียนอะนึกออกไหม ร่องรอยการตกแต่งเทียนนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเห็นแบบมีลักษณะแบบการเอาตะไบไปแต่งด้านข้างหรือว่าการเอาตะไบไปแต่งในองค์อ่ะผมจะไม่ค่อยเห็นแต่ผมเคยเห็นที่แบบว่าอย่างเงี้ยเม็ดหูดๆใหญ่ๆเงี้ยบางทีเขาเอาแบบเครื่องมือครับไปตอกอ่ะไปตอกไปอะไรสักอย่างจะมีร่องรอยการตอกอ่ะผมเห็นแต่ลักษณะแบบนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ ก้น มีรอยตะไบ เนี่ยรอยตะไบก็จะประมาณเนี้ย นะครับบางองค์อ่ะมันจะมีรอยตอกโค้ดนะแต่องค์นี้ไม่มีแต่ก็ดูง่ายดูง่ายดูสบายตาครับดูเข้าใจง่าย เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์นึง นี่องค์นี้คือสวยมากนี่องค์นี้สวยเห็นไหมเนี่ยจมูกปีนิดเดียวเอง เห็นไหมครับเม็ดพระศก เห็นไหม เนี่ยทุกอย่างจะคมชัดเนี่ยเม็ดเขาจะเป็นเม็ดๆเลยตาจะเป็นก้อนๆเนี่ยจมูกโด่งนะครับมีปากมีหู เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดสังวานนี่แขนมารวิชัยนั่งเห็นไหมชัดเจน ดูมุมไหนก็จะชัดเจนไปหมดแหละครับเนี่ยมือเห็นไหมมีรายละเอียดด้วยซ้ำนั่นเนี่ยมือองค์ไหนที่สวยๆชัดๆขานี่เป็นสันเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ยพระดูคลาสสิกทำไมผมถึงชอบอันนี้รู้ป่ะหนึ่งขนาดเล็กไม่ใหญ่ สองคือผมเป็นคนชอบพระที่แบบดูแบบคลาสสิกอะนึกออกไหมชีน่าอินโดจีนผมก็ชอบนะแต่องค์แกใหญ่ไปหน่อยตัวเปรียบเทียบกับน้ำหนักแล้วน้ำหนักแกเยอะ นะครับแล้วจริงๆอ่ะพระหลวงพรหมโยธีเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับชีน่าอินโดจีนเนี่ยแถมผมว่าเสกซ้ำเสกซากมากกว่าอีกเพราะว่า มันรวมชนวนวสุทัศน์ลำนวนชนวนอินโดจีนเนี่ยไอ้ที่อินโดจีนเนี่ยเขาก็เอา ชนวนที่เขา เกจิอาจารย์เขาเขียนอะไรต่ออะไรอะลบทับมาแล้วเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เสกอีก นึกออกไหมแล้วก็รวมชนวนแล้วก็ชนวนวสุทัศน์เนี่ยก็ของสมเด็จพระสังฆราชแพรอีกนะ ด้านหลังเหมือนกันนี่องค์นี้แต่องค์นี้ตรงเนี้ยไม่สวยเนี่ยถ้าสวยๆนั้นเป็นพระปกจะตั้ง เห็นไหม เนี่ยพระหล่อลักษณะเป็นเงี้ยพระหล่อ เห็นไหมครับเนี่ยองค์นี้ไม่ติดสังกติไม่ติดองค์ที่แล้วติดอยู่ว่างเนี่ยแขนจะล่ำเห็นไหม เนี่ยจักรล้อไอ้จักรแลจะลึกอ่ะเนี่ยเราก็จะเห็นเชฟเห็นเอวอะไรต่างๆเห็นไหม อ่ะ ด้านข้างเหมือนกันเนี่ยมีรอยประกบเห็นไหมเขาจะมีแต่รอยแต่งเทียนเนี่ยรอยแต่งเทียน จะไม่ค่อยเจอรอยตะไบ อ่ะอันนี้มาดู ก้นนี่อันนี้เขาจะ เรียกว่าไงวะไอต่อโค้ดอกเราคือหล่อมันในตัวชนวนเขาจะติดช่วงนี้ เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะตีแบบเนี้ยที่ผมเห็นนะเขาจะปั๊ม อกเราอะไรปั๊มส่วนใหญ่ที่เจอจะปั๊มด้านหน้าแล้วชนวนจะติดด้านหลังที่ผมเห็นนะส่วนใหญ่นะ บางทีก็กดมาชัดบางทีก็กดมาอย่างเงี้ยเกือบเกือบชัดมีหมดบางทีก็ตะไบแบบ ตะไบเกือบเลื่อมเลยก็มีนะครับ ประมาณนี้เอ้ยอีกอย่างนึงที่สังเกตนะ บางคนเดี๋ยวไปเจอเดี่ยวๆอย่างนี้ปั๊บแล้วบางคนมีแบบอย่างเงี้ยไม่ต่อโค้ดแล้วพอมาเทียบกันเฮ้ยทำไมพระไม่เท่ากันวะคืออย่างนี้ องค์ที่ไม่ได้มีโค้ดในตัวเขาจะฐานเขาอะ เห็นไหม เห็นอะไรไหม เห็นไหมจริงๆแล้วฐานเขาพิมพ์เขาฐานเขาจะเท่านี้ เนี่ยฐานเขาจะประมาณเนี้ยฐานเขาจะไม่สูง เห็นปะ อ่ะ นี่ฐานเขาจะไม่สูงฐานจะประมาณนี้แต่องค์ไหนที่ต่อโค้ดในตัวเหมือนกับว่าเขาจะทำแบบเทฐานให้มัน สูงขึ้นมาหน่อยนึงแป๊บนึงกล้องให้ดู นี่ เห็นไหมฐานเขาจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง น่าจะเป็นทุกองค์นะจะเป็นทุกองค์นะผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้มีมาเทียบเยอะเพราะมันไม่ค่อยเจอพวกเนี้ยไม่ค่อยเจอหรอกนานๆเจอที นานมากๆด้วยจะเจอทีอ่ะแล้วจะเจอสภาพดีๆแบบนี้ไม่ส่วนใหญ่จะเจอแบบสภาพใช้อ่ะบางทีเขาก็จะเลี่ยมแบบเลี่ยมโบราณนะติดมาเลยอ่ะเลี่ยมแบบเลี่ยมขอบนึกออกไหมเปิดหน้าเปิดหลังบางทีหน้าเนื้อหายไปแล้วบางทียังจำยังเห็นสับสนเลยนึกว่าเป็นไอ้อะไรนะหลวงพ่อโสธรบางทีดูพิมพ์แล้วเอ้ยมันไม่ใช่เว้ยก็คือแกนั่งมารวิชัยใช่ไหม นี่ประมาณนี้ส่วนเนื้อหาก็พิจารณาเหมือนเบสิกพระหล่อละครับ เนี่ย องค์นี้ก็ได้ดูง่ายๆดูง่ายทั้งสององค์อ่ะพระเป็นพระที่ไม่ต้องส่องไม่ต้องหยิบกล้องเลยอ่ะดูง่ายมาก เห็นไหม ดูเหมือนหลวงพ่อเงินเลยไหมดูเหมือนเผินๆนะแต่ถ้าเกิดคนที่คุ้นชินจะรู้ว่าลักษณะโลหะจะต่างกับหลวงพ่อเงินเพราะว่าถ้าเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ย โลหะเขาจะเก่ากว่า เนี่ย แม่มันไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าคนต้องเห็นน่ะถ้าเป็นหลวงพ่อเงินจะรู้เลยว่าโลหะเขาเก่ากว่าเพราะว่าสีของหลวงพ่อเงินเนี่ยเขาจะเป็นสีแบบ ถ้ากรณีเปิดออกมาใช่ป่ะผิวเปิดอะโลหะแกจะปัง แกจะสุกปลั่งอะ นึกออกไหมตอนหลวงพ่อเงินเนี่ย หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเดิมเนี่ยเวลาเก่าแล้วแบบเขาจะสุกปังเขาจะสุกปังแต่ถ้าเป็นอินโดจีนเนี่ย เขาจะออกเป็นเขียวๆอ่ะเขียวๆขาวๆอ่ะเนี่ยเอาชินาร่าให้ดู เนี่ยองค์ที่สึกๆเห็นไหมคือเขาจะออกเขียวๆอ่ะเขียวๆเขียวๆขาวๆอ่ะแล้วเขาก็จะออกแบบ ยังไงวะอธิบายไม่ถูก เอาว่าประมาณเนี้ยคือโลหะของหลวงพ่อเงินเนี่ยก็จะดูเก่าๆกว่าก็ดูเก่ากว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าลักษณะไม่ได้ต่างกันการพิจารณาความแห้งความอะไรต่างๆเหมือนกัน เม็ดหูดเม็ดเดือดอะไรต่างๆหลุมตกทรายอะไรต่างๆก็ต้องดูบางองค์ก็ไม่มี บางองค์ก็ไม่มีต้องพิจารณาดูดีๆนะครับดูเนี่ยแล้วพวกเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบฝุ่นหิ้งเก่าหิ้งอ่ะเห็นไหม จริงๆถ้าองค์ที่สวยๆจริงๆนะไม่ผ่านการใช้ดีเก็บดีๆนะมันจะมีแบบน้ำทองตามซอกตามอะไรเงี้ยมันจะมีนะครับก็คือผิวพรรณไม่ได้ต่างกับชีน่าโยจีเลย ไม่ได้ต่างกันเลยชีน่าโยจีนที่ผิวลักษณะแบบนี้ก็มีครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เนี่ย เห็นป่ะสนิมเนี่ยไม่ต่างกับหลวงพ่อเงินเลยคือสนิมพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้เนี่ยแล้วเก็บ แบบเก็บอย่างเงี้ยเก็บรักษาเนี่ยมันจะเป็นแบบ ดำๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีลักษณะแบบเนี่ยเป็นสาแดงๆอยู่ในผิวเลยประมาณนี้นะ เห็นไหมครับ เห็นไหมแล้วเนื้อเขาจะไม่ตึง เห็นไหม เนื้อก็จะไม่ตึงเนี่ยขี้บงขี้เบ้าความเก่าสนงสนิมเนี่ยพระแท้มันดูง่ายครับไม่ต้องไปนั่งถามใครหรอกครับเห็นอยู่แล้วพระมันแห้ง แห้งเก่า เห็นไหมเนี่ยและที่ผมบอกเนี่ยมันจะมีลักษณะเนี่ยสนิมแบบเนี้ย มันไม่ใช่ปูนนะมันเป็นสนิมแบบนี้มันจะเกิดขึ้นมาเองเนี่ยมันจะเกิดตามซอกเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอปล่อยไปนานๆพอเริ่มชื้นแล้วมันจะมีแบบเขียวๆขึ้นมาเนี่ยสนิมพวกเนี้ย นึกออกไหม มันมีสนิมที่เป็นเหมือนแป้งเหมือนฝุ่นเนี่ยครับแล้วมันจะรวมตัวเดี๋ยวพอนานๆจะมีสีเขียวขึ้นเนี่ยถ้ามันมีสีขาวแบบไหนนะมันจะมีสีเขียวขึ้นครับ เนี่ยผิวพรรณประมาณนี้พระองค์นี้ผมว่าน่าจะผ่านการใช้มานะใช้มาพอสมควรละแล้วพอใช้เสร็จก็น่าจะมาจอดทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็เลยผิวมันก็จะเปิดๆหน่อยแล้วก็ผิวเขากำลังกลับอะประมาณนี้นะองค์นี้นะสำหรับองค์นี้นะแต่สำหรับองค์นี้นี่คือไม่ผ่านการใช้เลย เนี่ยหิ้งจริงๆเนี่ยผิวหิ้งๆแบบเนี้ย เห็นไหมครับ เห็นไหมดูง่ายไหมดูง่ายเลยไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว เห็นไหมครับแห้งๆเก่าๆสนิมดำไปหมดแล้ว ดำปีเลย เห็นไหมเนี่ยสนิมที่มันเป็นฝุ่นขาวๆเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยแล้วแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีสนิมที่มีสีที่แตกต่างกันองค์นี้ดีไม่ดีไม่รู้เป็นเนื้อเงินหรือเปล่าวะผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อในไม่เปิดอะถ้าฟุกก็เป็นเนื้อเงินนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะ เพราะองค์นี้เนื้อเขาไม่ได้เปิดเลยนะ เนี่ยดีไม่ดีอาจจะเป็นเนื้อเงินนะเนี่ยฟุก เพราะตอนได้มาคนละที่ด้วยนะ เนี่ยครับพวกฝุ่นหิ้งพวกอะไรเงี้ย เนี่ยดูง่ายเห็นไหม อ่ะประมาณนี้นี่ก้นรอยตะไบเบอร์เดียวกันเลย ตะไบค่อนข้างหยาบนะครับบางองค์เนี่ยเขากดตรงนี้มาสวยแต่ไม่ค่อยเจอนะที่เป็นโค้ดในตัวแบบเนี้ยโค้ดในตัวแบบนี้จะไม่ค่อยเจอ จะไม่ค่อยเจอแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแพง แบบเนี้ยแพงเลยแล้วด้วยสภาพแบบนี้คือแพงเลย อึ๊บเดี๋ยวแป๊บนึง สภาพนี้อาจจะแพงนะอาจจะแพงอาจจะพันกลางๆแบบ พันแบบพันไปพันไปปลายไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ผมไม่รู้เขาเล่นหากันยังไงเท่าไหร่แต่ที่แน่ ก็น่าจะรู้อยู่ว่ามันอยู่ประมาณหลักพันกลางๆอ่ะซื้อขายกันได้ครับพระแท้เอาดูง่ายเท่านั้นนะ ถ้าพระศึกก็ใช้เบสิกเดียวกับหลวงพ่อเงินอ่ะก็คือดูเนื้อในอ่ะแต่ว่าเนื้อคนละโซนกับหลวงพ่อเงินเพราะหลวงพ่อเงินก็จะออกเป็น ผิวแบบสุกๆปังๆอ่ะเหมือนออกทองบวบอ่ะแต่ว่าพวกเนี้ยโซนเขาจะออกเป็นแบบวัดสุทัศน์อ่ะ นึกออกไหม ลักษณะแบบวัดสุทัศน์อ่ะเดี๋ยวผมมีตัวอย่างวัดสุทัศน์ เอาเถอะตามนั้น เนี่ยประมาณนี้นะครับลองดูเนี่ยใครเจอใครยังไงก็ ลองเช่าหาดูเอาเก็บไว้เนี่ยองค์ไม่ใหญ่มากกระทัดรัด เลี่ยมทองน่ารักเลยก็ลักษณะส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ที่ผมมาให้ดูอ่ะส่วนใหญ่ก็จะเจอผิวประมาณนี้แต่ถ้าองค์ที่ผ่านการใช้อ่ะมันก็จะพิจารณาเหมือนหลวงพ่อเงินนะที่ผมบอกนะ ประมาณนี้ อ่ะ ไม่ค่อยมีใครมาพูดถึงนะครับพระหลวงพรหมโยธีอ่ะผมเคยเห็นอยู่ที่ผมบอกอ่ะสมัยก่อนผมเห็นเขาเลี่ยมใช้เลี่ยมอะไรเงี้ยนี่ก็ว่าจะไปเลี่ยมเหมือนกัน อ่ะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว สัปดาห์หน้าเดี๋ยวค่อยดูหลวงพ่อเงินนะผมเพิ่งซื้อมาได้2 องค์เนี่ยประมาณนี้พูดอีกแล้ว เหมือนมีในว่าจะขายกินนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงในสุขสะดวกนะครับใครดูใครชอบก็แบ่งไปสวยองค์นี้สวยมากสวยมากจมูกโด่งเลยโด่งแล้วก็เป็นผิวน้ำทองทั้งคู่นะครับสวย เนี่ยสวยมากแต่งสวย นะไป โอเคคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ